แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
กลับมาในช่วงสินค้าดี NBT ช่วยขายนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาชิมน้ำพริกสมุนไพรทรงเครื่องฮะจากชุมชนท่องเที่ยวฮักสนั่นรักจังหวัดปทุมธานีแซ่บแน่นอนสวัสดีทั้ง3ท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่กอบครับที่มาที่ไปของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเราทำไมถึงมาทำเป็นน้ำพริกฮะ
ตอนแรกคือเราจะเอามาจากกลุ่มสตรีอะค่ะ แล้วก็มารวมตัวกัน โดยจังหวัดปทุมเราอะมีการฝึกวิชาชีพเยอะมาก เราก็ เอามารวมตัวกันเพื่อจะได้มีอาชีพขึ้นมาในชุมชนของเรา
ครับ
ค่ะ
ก็คือรวมตัวกันนะฮะแล้วก็ทำไมมาตกผลึกเป็นน้ำพริกอะฮะ
ค่ะรวมตัวกัน คือน้ำพริกเนี่ยเป็นอาหารท้องถิ่นโบราณที่มันใกล้จะสูญหายอยู่แล้วค่ะ ไม่มีใครรู้จักเลย เราก็เลยเก็บเอามาเพื่อจะได้อนุรักษ์ไว้
ครับ
เพื่อให้ชนรุ่นหลังได้รู้จักได้ลิ้มรส
ครับ
และนี่มันเป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพด้วยค่ะ
ครับนะครับมีส่วนผสมของอะไรบ้างเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูฮะสีสันหน้าตาน่าทานมากเลยทีเดียวฮะ
มีส่วนผสมของ หอมแดงค่ะ แล้วก็กระเทียม แล้วก็มีหมูกุ้งแห้งค่ะ แล้วก็มี กะปิ
ครับ
คือในนี้ค่ะ
ครับผมเป็นสูตรโบราณ
โอ้สูตรโบราณค่ะ
สูตรโบราณจริงๆนะฮะในฐานะของอสร
ค่ะ
ตำบลในพื้นที่ฮะ
ค่ะ
เราเข้ามาเชื่อมโยงเครือข่ายของเราในรูปแบบไหนยังไงฮะ
ค่ะ ก็สำนักแรงงานจังหวัดปทุมธานีจะจัดฝึกอบรมอาชีพให้กับกลุ่มสตรีในท้องถิ่นนะคะ ซึ่งเรารวมตัวกันเป็นกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ย เพราะว่าเรามีหลายอาชีพไม่ว่าจะเป็นมัดย้อม หัตถกรรม สานกระเป๋า แล้วก็ถักมีหลายอย่าง แต่ว่าตัวน้ำพริกเนี่ย มันเป็นอาหารพื้นถิ่น ซึ่งมีที่นี่ที่เดียวที่ มีคุณยายเขา มาสอนคนในกลุ่ม แล้วก็ไม่เคยทำขายที่ไหน เป็นเหมือนเป็นเขาทำกินในบ้าน แล้วพอเรามาลองก็อ่ะท่านก็เลยให้สูตรเราให้สูตรทางกลุ่มมาทำ แล้วก็จะได้ทาง มหาลัยมาช่วยพัฒนาต่อยอด จากที่เราทานดั้งเดิมเนี้ยค่ะเขาก็มาพัฒนาให้มันกรอบขึ้น
ครับ
แล้วถ้ากินตัวเนี้ยมันจะเป็นยาด้วยใช่ไหมคะพี่กอบ
ค่ะ ค่ะ เพราะมันจะช่วยไล่หวัดขับลม แล้วก็เป็นตัวรักษาแผลในกระเพาะด้วยค่ะ
โอ้มีสรรพคุณด้วยนะฮะ
ค่ะพี่สาวคุณค่ะ แล้ว
เมื่อสักครู่ชิมแล้วเนี่ยคือกรอบทุกอย่าง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็หอมเครื่องเทศหอมแบบเนี่ยฮะน้ำพริกของเรานะฮะมีสรรพคุณทางยา
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ยิ่งถ้าเกิดเราได้ห่อกับ ใบ
สะพูค่ะ
เนี่ยยิ่งกลีบบัวหลวงของเราจังหวัดปทุมเราบัวหลวงนะคะ
กลีบบัวเนี่ยนะฮะ ครับ
ยิ่งอร่อยค่ะ แล้วก็ใบชะพูนะคะ
จะเข้ากันดีมาก
มันจะแบบมันเข้ากันดีมากเลยค่ะ
ครับผมอ๋อทานแบบนี้ได้เลย
ได้
ค่ะได้
เดี๋ยวผมลอง
เลยค่ะ
เลยค่ะค่ะ
เลยฮะ
ลองสักคำนะคะ
ลองสักคำนะฮะ
เดี๋ยวเอาไปสะพูห่อจะ ซ้อนกันได้เนี่ย
กับกลีบบัวแบบนี้
อ่ะฮะ ช้อน
สรรพคุณทางยา
พี่เทใส่เลยค่ะ
คุณผู้ชมทานน้ำพริก
ค่ะ
แต่ว่าเหมือนกับว่าได้บำรุงร่างกายด้วยสรรพคุณยังไงฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จะขัดลม
ของเราขับลมไล่หวัด แล้วก็ไปเคลือบเป็นการรักษาแผลในกระเพาะอาหารด้วยค่ะ
ขับลมนี้จากอะไรฮะ
ขาขับลมจากตัวหอมตัวพวกหอมแดงอะค่ะช่วยขับลม
หอมแดงกระเทียม
แล้วก็กระเทียมค่ะ
จะมี
นี่ค่ะ
กระเพาะอาหารแล้วครับ
ใช่กระเพาะอาหารก็
กระเพาะอาหารยังไงฮะ
ค่ะกระเพาะอาหารก็จากตัวไอ้ที่เป็นกระเทียมอะค่ะมันจะช่วยได้
จากอะไรเอ่ย
หลายตัว
ในเรื่องฆ่าเชื้อ
ในเลือดฆ่าเชื้อค่ะ
ค่ะ
สรรพคุณของกระเทียมอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ไล่หวัด
ลองทานใบสะโพนะคะ
ครับผม ในกลุ่มนี้เป็นยังไงฮะพอรวมกลุ่มกันแล้วก็ มีหน่วยงานภาครัฐเองเข้ามาให้ความช่วยเหลือ ผลตอบรับลูกค้ายังไงบ้างในพื้นที่ครับ พี่มิ้น
ค่ะก็จะมี อะไรนะเทศบาล สนั่นรักของเราเข้ามาช่วยดูแลทางนี้ค่ะ
และลูกค้าที่ชิมไปก็
และลูกค้า ค่ะ ก็ตอบกลับมา
คือ
ตอบโจทย์ได้ดีค่ะ
ดี
ใช่
ครับผมอร่อย
อร่อยค่ะ
เมื่อสักครู่อร่อยกลมกล่อมไม่เผ็ดจนเกินไปนะคุณผู้ชม
ค่ะ
นะแล้วก็คือเครื่องทุกอย่างเนี่ยเขาพยายามทำให้แบบ มันมีความกรุบกรอบนะฮะ
ใช่ค่ะ
คือจริงๆไม่ต้องทานกับข้าวก็ได้ทานกับเครื่องเคียงนี่แบบนี้
ใช่ค่ะ
ก็รสชาติดีเลยทีเดียว
อือฮึ ใช่ค่ะจะเป็น snack อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ
เพราะว่า
ทานเล่นค่ะ
คอนเซ็ปต์ของเราอะค่ะอาหารเป็นอาหารทานเล่นได้แล้วก็พูดถึงเนี่ยแค่เราแค่ มีแค่ผักสดเราก็ทานได้ละถึงไม่มีผักสดเราก็ทานแบบธรรมดาได้เลยมันไม่จำเป็นต้องว่ามีเครื่องเคียงอะไรมากมาย
ค่ะ ค่ะ
ครับผมทานเป็นยาได้ด้วย
ใช่ค่ะทาน
ได้
อย่างที่เมื่อสักครู่บอก
เป็นค่ะ
ค่ะขับลมค่ะใช่ค่ะ
นะฮะกับ กลีบบัวอะไรแบบนี้นะฮะกับใบชะพู
ค่ะ
นะฮะโอ้มา NBT มีคำตอบในวันนี้คุณผู้ชมเชื่อว่าหลายท่านคงจะสนใจรสชาติดีทีเดียวนะฮะ โปรโมชั่นพิเศษสักหน่อย
อ่ะ
แบบนี้ปกติขายเท่าไหร่ฮะ
ซองละ55 บาทค่ะ
แบบนี้55 บาทวันนี้มา NBT มีคำตอบมีราคาพิเศษให้ด้วยไหมฮะ
อ่ะ
สาม น้องแจ๊ดว่า
ยังไงดีคะคุณแจ๊ด
3 ซอง 100
200ครับผมขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึง
จะเป็นตอนนี้เป็นไซส์เดียวกันค่ะคือ 1 ขีดค่ะ
อ๋อ ได้ครับผมคุณผู้ชมสนใจนะฮะหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็เพจขึ้นให้หน้าจอไปเรียนรู้ได้ไหม
ตามค่ะ
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ได้
ที่ไหนยังไงครับ
ค่ะของเราที่ วิสาหกิจชุมชนฮักสนั่นรักของเรานะคะตั้งอยู่ที่ 125/563 ค่ะหมู่ 3ตำบล
บึง
บึงสนั่นค่ะอำเภอธัญญะจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ครับผมสนใจทั้งเรียนรู้แล้วก็ซื้อสินค้าไปกันได้เลยนะครับวันนี้ขอบพระคุณทั้ง 3ท่านครับ
ค่ะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ NBT มีคำตอบในวันนี้ครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ